แล้วนะครับผมนะก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมนะวันนี้เราก็มาเปิดกันอยู่หน้าโต๊ะเลยนะครับผมนะวันนี้เราสั่งพัสดุไปเนี่ยก็คือ เมาส์เกมมิ่งนะครับผมนะวันนี้เราจะมารีวิวเมาส์กันนะครับผมนะแล้วก็แกะกันเลยดีกว่าพอดีคุณผู้ชมยังไม่ได้ดูนะ เกมมิ่งอันนี้มันจะมีไฟด้วยนะครับผมนะมี macro อันนี้มันจะมีบวกกับลบนะครับผมปุ่มบวกก็คือไว้เพิ่ม แบบไว้เพิ่มระดับแสงอะไรพวกนี้ครับส่วนปุ่มลบก็เพิ่มแบบเวลาไฟมันเปลี่ยนสีแบบกระพริบแล้วพวกนี้นะครับผมนะ มันก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับผมนะเดี๋ยวมาลองเมาส์ดูเมาส์ค่อนข้างจะใหญ่นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับแกะก่อน ให้ดูเมาส์ไปก่อนแล้วกัน วันนี้วันจันทร์ครับผมนะสั่งของไปเมื่อวันศุกร์นะครับผมนะสายเขาก็จะม้วนมาอย่างนี้นะครับผมนะลองเสียบกัน นี่ครับผมนะมันก็จะมีไฟขึ้นมาอย่างนี้นะครับผมนะสวย นี่ ปะ มันก็มีไฟขึ้นมามันก็จะกระพริบได้ แล้วกดลบ กดลบแล้วมัน กดบวกก็ได้อะกดบวกเห็นปะไฟมันก็กระพริบละ สามารถเปลี่ยนสีได้ เนี่ยเห็นปะมีไฟกระพริบด้วย ยังกับไฟเทค ไฟเขียว นี่ไฟแดง เมื่อกี้มีไฟเหลืองแลบขึ้นมานะครับผมนะไม่รู้นะว่ามันได้หรือเปล่า ลองกดไปดูสักพักนึงอ่ะเดี๋ยวมันก็ไอ้นี้ให้ นี่อันนี้มันก็จะค่อยๆติด คือกดบวกก็คือเหมือนแบบ ยังไงอ่ะกดบวกก็คือแบบ คือเหมือนเราแบบเอาไฟเนี่ยคือเหมือนแบบเราเลือกสีไฟได้นะผมนะ แต่ไม่รู้นะว่ากดให้มันแบบอยู่กับที่ไง กดลบ ไฟเดิม ไฟสีแดงนะ นี่มันก็เป็นสีแดง คือผมอยากได้แบบเป็นสีใสรุ้งเลยแบบมีเจ็ดสีในตัวเดียวอะแบบตรงนี้ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นอะเห็นปะไฟเปลี่ยนแล้วเมื่อกี้เป็นสีแดงนะครับผมอันนี้เป็นสีเขียว นี่มันก็ใช้ได้ดีนะครับผมนะ เดี๋ยวเรา ไปลองกันดูเลยดีกว่าครับผมนะ เดี๋ยวผมจะฝากเอ่อฝาก เพจร้านไว้ เออ มุมใดดีวะเอามุมมุมนี้มุมนี้กันนะครับผมนะมุมเนี้ยมุมตรงนี้เอาตรงเอาเอาตรงเอาตรงนี้นะครับผมตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้นะครับผมนะ ตรงเนี้ยขออภัยครับเล็บยาว ครับผมนะอันนี้เราเสียบเมาส์แล้วนะครับผมนะอันนี้คือเนี่ยมันเร็ว เดี๋ยวลองไปลองใช้ดูแล้วกันนะเมาส์มีค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักนะ เมาส์มันยาวไงแล้วคืออันเนี้ยอันเก่าอ่ะเมาส์มันสั้นเทียบให้ดูเลย เห็นปะเมาส์มันสั้นกว่าข้างหน้ามันจะสั้นกว่าหน่อยนึง อันนี้เมาส์มันยาวกว่าไงมันจะยาวช่วงท้ายไงมันเลย เล่นมันเลยทำให้สะดวกขึ้นนะแต่มันยากไปหน่อยเนี่ยครับผมเราก็จะมาลองใช้เมาส์กันนะแต่ไม่ได้ลองในเกมนะเพราะว่ามือไม่ว่างเดี๋ยวลองเข้าไอ้นี่อ่ะ ที่เก็บข้อมูลนะ ปุ่มมาครบปุ่มเร่งนะผมนะมันก็ ผมจะกดย้อนกลับไปดูคลิปเดิมนะครับผมนะ
ผมจะรวยทำงานมาเดือนนึงแล้วผมไม่ได้นอนเลยฉะนั้นผมจะเช่าคอนโดนอนนะ
นี่นะครับผมนะได้แล้วเห็นปะ เข้าคลิปมาคลิปเดิมแล้วนะผมนะ
ไหนๆก็มีเงินแล้วใช้เงินสักหน่อยละกัน
ก็ถ้าเกิดคลิปนี้ลงไปแล้วเกิดเจ้าของคลิปดูก็
ก็เป็นวัน พนักงานเงินเดือนก็แบบนี้นะครับ
ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับผมนะพอดี
สวัสดีครับ
รีวิวเมาส์นะครับผมอ่ะ stop ไว้แล้วกันนะ ไม่รู้นะว่าลิขสิทธิ์จะ เข้าหรือเปล่านะแต่ขออย่างเดียวคือ YouTube อย่าดูลิขสิทธิ์เลยดีกว่านะ นี่ผมนะใช้ไปสักพักนึงเนี่ยมันก็ค่อยๆเปลี่ยนสีนะผมนะ จากขนาดดีแต่สายเขาเป็นสายเชือกอะ มันก็คล้ายๆกับสายหูฟังอะ เนี่ยสายหูฟังผมอะมันก็คล้ายๆสายฟังไม่มีผิดเลยเพราะว่ามันสายเชือกอยู่ไงอันนี้แป๊บนึง เอ๊สายมัน พันอะไรกันกระจุกกันอยู่ตรงปลายเมาส์เนี่ย มีสีเหลืองด้วยเห็นปะ มันก็จะเปลี่ยนสีสักครั้งหนึ่งคือในกล้องที่ดูตอนนี้คือสีมันจะ ไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะผมนะแต่ถ้าเกิดดูด้วยตาเปล่าคือสีมันสว่างมาก นี้ นี่เห็นปะไฟกระพริบรัวเลย ไฟเทค ไฟเทคเห็นไหม คือมันเหมือนไฟเทคเอาง่ายๆเหอะ เนี่ยมันบางทีมันก็มีกระพริบอยู่กับที่มั่ง เนี่ยเห็นปะมันกระพริบเพิ่มแล้ว มันก็แล้วแต่นะผมนะแล้วแต่ step มันก็แล้วแต่ step ของมันนะครับผมนะส่วนลูกกลิ้งนี่ก็ใช้ได้นะผมนะเนี่ย เลื่อนให้ดูเลย เลื่อนลงเอาเลื่อนไม่ได้ อ๋อ นี่ครับผมนะเลื่อนเลื่อนลงเลื่อนขึ้น นะครับผมนะมันก็ดีอ่ะ อย่างเช่นถ้าเกิดเรากดเริ่มคลิปนะ ไม่โดนอีกเดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะอย่างนี้อ่ะกด ซ้าย
จะรวยทำงานมาเดือนนึงแล้ว
เห็นปะ มันก็ติดอ่ะเดี๋ยวเราเอาลองไปลองคลิกขวาดูแล้วกันนะคลิกขวาผมจะใช้เป็นหน้าจอหลักแล้วกันนะคลิกขวากึกหนึ่งทีมันก็ติดนะครับผมนะ มันก็ติดอยู่แล้วแหละ มันก็ติดนะ แต่ ข้อเสียสำหรับเมาส์นี้สำหรับผมเองนะก็คือเมาส์มันค่อนข้างที่จะใหญ่กว่ามือไปนิดนึงนะ คือมันจับไม่ค่อยถนัดหรอกคือเมาส์มันใหญ่ไงแล้วคืออืมเป็นคนไม่ค่อยชอบเมาส์ใหญ่ไงหรือว่าเมาส์มันจะเล็กไง อ๋อส่วนคุณภาพกล่องก็ดูตามยถากรรมเอาเองแล้วกันนะครับผม กล่องบี้อ่ะคิดดู กล่องบี้อ่ะโอ้โห ก็นะครับผมนะเดี๋ยว จะ บอกทางร้านนะครับผมนะว่า กล่องมันบี้นะครับผมนะคือมันบี้ปกติมันต้องตรงตรงปกตินะครับผมนะข้างหน้ายังดูดีครับผมไปดูข้างหลังดิ ข้างหลังบี้มากเลย นะถ้าเกิดใครจะสั่งเมาส์นี้ก็แนะก็แนะนำได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเออ ทิ้งร้านไว้ให้ตรงนี้นะครับผมนะแต่ ใน Shopee นะครับผมนะไปค้นหาว่าเมาส์ พิมพ์เมาส์ไปก็ได้นะครับผมร้าน วาย โอ วาย โอ นะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งรูปเมาส์สินค้าไว้ให้ตรงนี้แล้วกันนะครับผมนะ โอเคนะผมนะ